ใหญ่มากเลยครับเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพบกันคือเก่าค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ได้ไก่ต้มน้ำปลากินข้าวเช้าค่ะพี่น้องคะนี่ตัวใหญ่ๆเลย ไม่ใช่ไก่บ้านเด้อไก่พันธุ์พี่น้อง น่องใหญ่ๆมาๆค่ะพี่น้องคะ จีกแล้วก็วางไว้คืนมันเต็มนี่ น้ำจิ้มตำมือตำเองนะคะแซ่บๆมา
ใหญ่มากเลยครับเนี่ย มาครับ
เอ้านี่ขอกับมือบ่ ปกติใส่ซอนมันบ่
วันนี้ไก่ต้องฉีกไง ขอลองใช้มือดู
ใช้มือดู น้ำล้างมือก็ไม่ได้เอามา น่องไก่เนื้อหลายหลายพี่น้อง โอ้ยโตหนึ่งสิเบิดบ่ สองคน
เนื้อแบบฉ่ำๆเลยครับเนี่ย กินหนังก่อน
น้ำจิ้มคือรสมาก น้ำจิ้มทำเอง เมนูคืออยากเลย ไม่ได้ ต้มเองหรอคะ ซื้อมา เปื่อยๆ เปื่อยนุ่มพอดี ฝืดคอ ไก่เนื้อหลายแห้ง กึด
เนาะ
เลิศนะ เลิศเพราะน้ำจิ้มนี่แหละ
แซ่บมาก
แต่เขามาน้อยๆเน้นไก่ค่ะมันนี่
น่ากินมากเลยครับ
เพิ่นว่า กินให้เบิดตัวหนึ่ง แค่น่องก็ ปลาไปเครื่องท้องเอาเลย น่องมันใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย
เนื้อแน่น ฉ่ำๆ เปื่อยมาก
ยกมา หลุดเลย
หืม
พ่อหยิบทิชชู่ให้หน่อย คือแบบว่า กินไก่นี่บ่ได้เอาหนังมาล้างมือเลยบ่อยากใส่ทิชชู่แล้วแต่ว่ามันเลอะแห้งเลยโอ้ต้องใส่ทิชชู่แม่พี่น้อง
แต่ไม่มีติดเลย ไม่มีติดมือเลย
อุ้ย ทิชชู่ยี่ห้อเก่าที่ตุกใส่นะพี่น้องเวลากินของมันๆสินะ เอามาเซ็ตนะ มันสิติดมือไหมแต่เอ้าทิชชู่นี่คือบ่ติด บ่ติดดอก เอาแปลกมาก แปลกมากเลยทุกคน แล้วคือแบบว่า หนาเหนียวนุ่ม ทำจากเยื่อบริสุทธิ์ หนาสีสันดีพี่น้องนี่หนึ่ง สองสาม สี่หนึ่งสองสามสี่หนาสี่ชั้นแล้วก็นุ่มมาก อันนี้คือแบบรู้สึกแปลกใจเลยในตอนเสร็จตอนแรกเอ้า ทำไมมันไม่ติดมือ แปลกแห้งพี่น้อง ที่ว่าแปลกเพราะอย่างตุ๊กก็ซื้อแต่ยี่ห้อที่มันติดมือนะ <laughs> พี่น้องเพิ่งมาเจอตัวนี้ว่าแม่นยังดอกผู้อื่นเขาอาจจะบ่แปลกดอกแต่ตุ๊กก็แปลก <laughs> นีโน่ ยี่ห้อคนไทย เป็นเหยื่อกระดาษบริสุทธิ์เสร็จได้ทั้งโตไม่ได้เอากระดาษรีไซเคิลมาเห็ดได้พี่น้อง แบบ โอ้
ตอนนี้ฮะ
ไม่เอา อันนี้แหละ ข้ามเขตไปได้ยังไง อุ้ยเพื่อนละกินไก่สิบเครื่องโตหรอป๊าด ไก่มันตัวใหญ่แห้ง กินแบบบดดอกค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าน้ำจิ้มแซ่บแฮง แซ่บแต่ว่าเหลือหลายแฮงเลยนี่เพ่ล่ะ
อืม
น้องขากินมาเบิดดอกอิ่มแล้วตัวมันใหญ่นะ เจ้าทานังกินต่อเด้อ เดี๋ยวข่อยสิ ปิดคลิปลาพี่น้องก่อน พามาแซ่บน้ำจิ้มโคตรแซ่บพี่น้องเอ้ยกินน้ำก่อนเลยสิมาลาค่ะ
ก็กินต่อเลยนะ
ให้แม่ลาก่อนสิ
อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะตุกกะอิ่มแล้วค่ะอิ่มก่อนพี่ละเดี๋ยวแสบพี่ละพนังกินต่อค่ะพี่น้องคะให้เรากินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานเนาะเอาละค่ะถ้าให้มาคลิปนี้ตุกกะบลาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนนำด้วยค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เอากินเถอะ กินต่อฝอกินไปเฮ็ดงาน
อืม